ไปต่อกันที่เสิงสางโคราชนะคะ มีการจัดงานของดีเสิงสาง ประมูลผลไม้ดังยอดกว่า แปดหมื่น บาทค่ะ ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ดรโยลดาหวังสภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนายกิตติภูมิชื่นวรรณูปถัมภ์ นายอำเภอเสิงสางได้ร่วมกันเปิดงานผลไม้และของดีอำเภอเสิงสาง ซึ่งทางอำเภอเสิงสางและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อต่างๆของอำเภอ ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ โดยเฉพาะผลไม้ซึ่งเป็นพืชทางเลือกใหม่นะคะ มีอยู่อย่างมากมายหลายชนิด แล้วก็กำลังได้รับความนิยมทางท้องตลาดเป็นอย่างมาก ซึ่งภายในงานนะคะ ก็ได้จัดให้มีการออกบูธจำหน่ายสินค้า และผลผลิตทางการเกษตรกว่า ยี่สิบ ร้าน มีทั้งทุเรียน อะโวคาโด กล้วยหอม อินทผลัม แดง แตงโมนะคะ รวมไปถึงกาแฟค่ะ ซึ่งก็บ่งบอกให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เสิงสาง รวมไปถึงความก้าวหน้าและศักยภาพของเกษตรกรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในส่วนของทุเรียนนั้นค่ะ กำลังเป็นพืชทางเลือกใหม่ที่มาแรงที่สุดที่เกษตรกรในพื้นที่เลือกจะปรับเปลี่ยนการทำเกษตรจากพืชไร่มาเป็นพืชสวน ที่ตลาดมีความต้องการสูงทำให้เกิดความมั่นคงในอาชีพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งด้วยศักยภาพของพื้นที่อำเภอเสิงสางที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ และสภาพอากาศที่เหมาะสม ก็ทำให้ทุเรียนให้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นที่นิยมค่ะ อาทิเนื้อเนียนละเอียดกลิ่นอ่อนนะคะ เนื้อหนาเปลือกบางโดยล่าสุดในพื้นที่อำเภอเสิงสางก็มีพื้นที่ปลูกทุเรียนไปแล้วรวมกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่นะคะ ให้ผลผลิตไปแล้วกว่า เก้าร้อยหกสิบ ไร่ ผลผลิตรวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ตันต่อปีค่ะ สร้างเม็ดเงินเข้าสู่พื้นที่ปีละกว่า สองร้อย ล้านบาททีเดียว นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีการเดินแฟชั่นผลไม้ และก็การประมูลผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญ ทั้งทุเรียนแตงโมกล้วยหอมและอินทผลัม ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ที่มาร่วมในงานครั้งนี้ โดยทำรายได้จากการประมูลผลผลิตทางการเกษตรจากงานในครั้งนี้ไปได้ทั้งหมดนะคะ รวม แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ